งูงอดเขมรพบครั้งแรกที่ประเทศกัมพูชาบริเวณนครวัด งูงอดเขมรเป็นงูขนาดเล็ก ความยาวจากปลายจมูกถึงหางประมาณ 25 เซนติเมตร มีลำตัวสีน้ำตาลเทาหรือสีน้ำตาล มีลายแถบน้ำตาลอ่อนมีจุดดำ และมีเส้นประตามแนวสันหลังเห็นเป็นสีน้ำตาล2เส้น ขนาบแถบสีเหลืองตามแนวสันหลัง ข้างลำตัวมีลายสีน้ำตาลเข้ม ปลายจมูกสีน้ำตาลอ่อน มีขอบปากสีดำ ริมฝีปากสีขาวปลายปากสีน้ำตาลเทา มีลายรูปหัวใจสีน้ำตาลเทาบริเวณท้ายทอยคางสีขาว ท้องสีส้มแดง งูงอดเขมรเป็นงูที่ไม่มีพิษออกหากินทั้งกลางวันและกลางคืน อาหารได้แก่จิ้งจก จิ้งเหลนกบ และไข่ของสัตว์เลื้อยคลาน อาศัยอยู่ตามพื้นดินในป่าดิบแล้งป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ไปจนถึงพื้นที่เกษตรกรรมรอบๆป่าแพร่กระจายในประเทศไทยกัมพูชาและเวียดนาม พบแพร่กระจายทั่วทุกภาคในประเทศไทย งูชนิดนี้อาศัยอยู่ในน้ำเป็นหลัก มันไม่เลื้อยเข้าไปบ้านเพื่อนๆแน่นอน แต่เราอาจพบเจอมันได้ตามแหล่งน้ำใกล้บ้านนะครับ งูชนิดนี้คืองูงวงช้าง งูงวงช้างเป็นงูน้ำ มันมีผิวหนังย่นและสากแบบเปลือกขนุน หัวแบนเล็ก ลำตัวป้อมสั้น เกล็ดมีลักษณะเป็นตุ่ม มีความยาวประมาณ 1 เมตร อาศัยการขุดรูอยู่ตามตลิ่งน้ำ และหากินในน้ำ โดยอาหารของมันได้แก่ปลาชนิดต่างๆ ซึ่งลักษณะเด่นของมันอีกประการก็คือมันมีฟันที่คมมาก ซึ่งช่วยในการหาอาหารได้เป็นอย่างดี งูงวงช้างออกลูกเป็นตัวนะครับ โดยออกลูกครั้งละประมาณ 25-30 ตัว การแพร่กระจายพบได้ในอินโดนีเซีย มาเลเซีย กัมพูชา พม่า ลาว ในประเทศไทยพบได้ทุกภาคทั่วประเทศครับ งูหลามปากเป็ด มันเป็นงูขนาดเล็กที่สุดในสกุลไพทอนหรือสกุลงูเหลือม ลักษณะเด่นของมันคือ มีลำตัวอ้วนสั้น หัวเล็ก ดูไม่สมส่วน ต่างจากงูหลามและงูเหลือมชัดเจน โดยมีขนาดโตเต็มที่เพียง 1.5 เมตรเท่านั้น งูหลามปากเป็ดเป็นงูที่ไม่มีพิษ พบครั้งแรกที่หมู่เกาะสุมาตรา มักอาศัยอยู่ตามป่าริมน้ำ หรือพื้นที่ชุ่มชื้นใกล้แหล่งน้ำเพื่อดักล่าเหยื่อ โดยอาหารของงูชนิดนี้ได้แก่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก งูหลามปากเป็ดสืบพันธุ์โดยการออกลูกเป็นไข่ วางไข่ครั้งละประมาณ 40 ฟอง พบได้ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปจนถึงประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ปัจจุบันงูหลามปากเป็ด นิยมนำมาเลี้ยงไว้ดูเป็นสัตว์สวยงามครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ หากชอบกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับ ขอบคุณครับ